จองอีกแล้วครับผม Civic FC สีดำสวยๆ คันนี้เลยครับ ถ้าใครจำคลิปนี้ได้นะครับผมนี่รถคันนี้เพิ่งเข้ามาแค่ประมาณ 2 วันเท่านั้นเองนะครับลูกค้าก็เข้ามาจองเรียบร้อยครับ นี่เลยนี่เลยให้ดูกันอีกทีนึงนะครับผมดูครับทำไมลูกค้าถึงจองเลยครับผมดูครับนี่เป็น Civic FC ตัว 1.8e นะครับผมแต่แต่งเต็มมาแล้วนะครับผมไฟ LED ล้อแม็กก็เปลี่ยนแล้วนะครับท้ายอย่างสวยเลยครับติดสเกิร์ตรอบคันมาพร้อมสปอยเลอร์สวยๆ แบบนี้เลยครับดูด้านในครับผมนี่เป็นตัว E นะครับนี่เลยไมล์นะครับ 48,000นะครับผมนี่แต่งเต็มมาให้แล้วเปลี่ยนจอเป็น Android เรียบร้อยครับผมโอ้โหดูดิ อย่างกับตัวท็อปเป็นตัว E แต่เหมือนตัวท็อปเลย พอลูกค้าเข้ามาทดลองขับแล้วก็คือจองเลยนะครับผมแบบถูกใจเลยก็คือเป็นรถปีใหม่ไมล์น้อยสภาพดี เพราะว่าเราเช็คประวัติออนไลน์ให้แล้วด้วยนะครับผมไม่มีชนหนักแน่นอนครับ ลูกค้าบอกว่าคืออยากได้ Civic FC มากๆเลยนะครับผมชอบมากเลยแต่ไปดูมาหลายที่แล้วยังไม่ถูกใจ แต่มั่นใจที่ศูนย์ Honda มากกว่า เพราะว่าจะซื้อ Honda ทั้งทีก็มาซื้อที่ศูนย์นะครับผมเพราะว่าเขาบอกว่ามีรับประกันนาน 1 ปีเลย ถ้าไม่มั่นใจจริง เขาไม่รับประกันให้หรอกจริงไหมใครกำลังหารถมือ 2 คุณภาพดีอยู่ครับดูข้างหลังครับผมในสต็อกเรามีอีกหลายคันเลยนี่ แล้วก็คันนี้คันนี้มีจองแล้วเหมือนกัน นี่เลยคันนี้เลยครับเป็น Civic FC ปี 19 สีขาวครับผมคันนี้ก็จองแล้วเดี๋ยวออกกลางเดือนนี้นะครับให้ดูยั่วๆรอบคันก่อนครับผมนี่เป็นไงสภาพดีแบบนี้ลูกค้าก็จองสิครับดูครับกำลังอยู่ในขั้นตอนการปรับสภาพนะครับ ถ้าไม่ดีจริงนะครับผมลูกค้าไม่เข้ามาจองแน่นอนนะครับผมเพราะว่ามั่นใจในคุณภาพรถมือ 2 ของศูนย์ Honda เทิดพระเกียรติของเรา ซึ่งเป็นศูนย์ที่ใหญ่ที่สุดของภาคใต้นะครับผมที่ศูนย์ Honda เทิดพระเกียรตินครศรีธรรมราชนะครับผมใครกำลังหารถมือ 2 คุณภาพดีอยู่ ติดต่อมาได้เลยครับนพรถดีนครศรียินดีให้บริการครับ